สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะก็เรายังอยู่กับหมวดสาวน้อยเวทมนต์กันอีกเช่นเคยนะครับโดยซีรีส์สาวน้อยเวทมนต์อันนี้เนี่ยที่ผมจะมาแนะนำกันนะครับเขาก็อยู่ใน ซีรีส์ของตระกูลเฟดนะครับผมใครที่รู้สึกว่าได้ยินคำว่าตระกูลเฟดแล้วอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีสาวน้อยเวทมนต์ด้วยเหรอเพราะว่าแน่นอนครับผมว่าพอพูดถึงเฟดหลายๆคนจะนึกถึง Fate Zero หรือว่า Fate Stay Night ก่อนนะครับ ซึ่ง Fate ตัวนี้เนี่ยเขาเป็น spin-off นะครับไม่ได้มีผลกับจักรวาล Fate โดยรวมแต่อย่างใด โดยที่ชื่อของตระกูล Fate เรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า Fate Kaleid Liner Prisma Illya นะครับหรือว่าในชื่อที่เรียกกันง่ายๆว่า Fate อิริยานั่นเองเพราะว่าตัวเอกของเรื่องก็คือตัวของอิริยานะครับ ซึ่งเพลงที่ผมจะมาแนะนำกันก็คือเป็นเพลงเปิดแรกเลยนะครับของภาคแรกด้วยมีชื่อเพลงว่า Star Lock นะครับโดยคุณโชโช ซึ่ง เพลง Star Lock เนี่ยก็เป็นเพลงที่ผมมองว่าผมค่อนข้างชอบไปแบบ basic เลยนะก็คือชอบตรงท่อนฮุกของเพลงเลยมันฟังแล้วมันดูมี Impact มันดูมีพลังมากเลยทีเดียวสำหรับผมนะ ซึ่ง พอพูดถึง ตัวของนักร้องบ้างเนี่ยอย่างคุณโชโชเนี่ยผมจะรู้สึกว่า เพลงที่ คุณ โชโชเขาร้องเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันไปในทางสาวน้อยซะส่วนใหญ่เลยนะครับคือ ไม่เชิงว่าไปทางหรอกแต่มันให้ความรู้สึกอย่างนั้นมากกว่า อาจจะด้วยเพราะว่าหลายๆเรื่องที่ผมได้ฟังคุณโชโชร้องเพลงเปิดเนี่ยมันอนิเมะมันจะไปทางนั้นด้วยนะครับก็เลยรู้สึกอย่างนั้น ซึ่งถามว่าเพลงที่มันดูมี Impact แบบนี้เนี่ยกับสาวน้อยเวทมนต์เนี่ยมันดูเข้ากันไหมผมว่ามันก็ดูเข้ากันนะเพราะว่าเออมันก็ดูแบบให้เห็นว่าเออสาวน้อยเวทมนต์มันก็ต้องมีการต่อสู้มันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบมันต้องเจอมันต้อง อ่าฝ่าฟันไปอ่ะการที่ใช้เพลง Star Lock เนี่ยมันก็มีอะไรที่รู้สึกว่าเออมันก็น่าสนใจดีอ่ะเพราะว่าเพลงมันเออเน้น Impact เลยอ่ะคือถ้าจะเทียบกันว่าพอเป็นเพลงสาวน้อยเวทมนต์นะครับมีความสดใสมี Impact เนี่ยผมบอกได้เลยเพลง Star Lock เนี่ย เรียกได้ว่าเทไปทางฝั่งแบบ Impact ฝั่งแบบ Energy ฝั่งพลังอย่างเดียวเลยนะครับคือฟังแล้วแบบมันดู แอบทำให้เรารู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาเล็กน้อยนะครับก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เป็นหนึ่งเพลงที่ดีแล้วก็ด้วยความที่ผมก็เป็นแฟน Fate ระดับแบบเบื้องต้นนะครับไม่ไม่ได้ใช้คำว่าเป็นแฟนตัวยงแล้วกันเป็นแฟนเบื้องต้น ก็เลยเอามาแนะนำกันด้วยนะครับสำหรับในส่วนของตัว Fate Kaleid Liner Prisma Illya แล้วก็ขอฝากเพลง Star Lock เอาไว้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะในวันนี้ก็ครั้งต่อไปผมจะมาแนะนำเพลงจากสาวน้อยเวทมนต์เรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ